โอเคเนาะสบายดีเพื่อนๆน้นนนองๆเบิดทุกคนเนาะโอเคเนาะโอเคโอเคไ <c oughs> อติดคำนี้เนาะต้องขอ,อไปน้องๆเล้วมีน้องๆหลายคนไปคอมเมนต์แซลไอย้อนว่าโอเคเนาะโอเคเนาะนี่แหละว,ว่าร์ดไอามเาเบาเนาะอันนี้ขอ,อไปเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เนะาะไอจะเหตุเป็นคลิปอีพีพิเศษเนะาะไอจะมาเรา,าเรื่องความดื้อของไอน้อยนึงเนาะตอนแม่ไอตีเนาะใส่ไม่ใส่แม่ค้านตีโอ้อยกดไอนี่พงเลยเดีย๋าายไอ้จะมาเล่าเนาะความดื้อนี้เนาะอ่ะพังเพื่อคนบันเทิงเนาะน้องๆเนาะ โอเคเนาะเรื่องก็มีประมาณวานะ่าเนาะอาจารย์ตังซื้อเรื่องไว,ว้ว่าอ่าเกมผ้าซวยนะเนาะหรือว่ามูผ้าซวยประมาณนี้แหละเดี๋ยวอาจารย์ตังขึ้นตับซื้อคลิปดอกอ่ะเรื่องก็มีประมาณวานะ่าเนาะต้องย้อนไปอีกประมาณอ่สิบกว่าปีล่างนี้เนาะตอนนั้นอายอายุยสิ่ปลายปีเนาะแต่บุจือว่าจากัจากๆปีเนาะทุกคนผู้ได้เกิดรุ่นเดียวกเข้ายเนาะเก่าหกเก่าเจ็ดหรือว่าคนเก่าๆกันนาจะท่านเนาะเกมที่แบบว่ามันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนาะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม แม่และกองซีเลียมน้อยๆแล้วมันก็นจะมีอ่าเป็นเป็นแงมเป็นปากสินะแล้วเขาก็ใส่แผ่นมาเดเป็นแผ่นซีฟ้าฟาเดแฟนซีฟ้าหยาบบ้านขอมือหนึ่งแล้วเอาขาซุปลงเดจะเข้าเอิรนเกมยังอันนี้อายกับบุงหัเด้ออันนี้ขออภัยเด้อก็ได้หูวกับคอมเมนต์เนี่ยอันเป็นเกมที่ใส่แผ่นซุปลงแฟนซีฟ้าฟาเออเข้ากับซุป ซุปซายมือนะมือเกมนะซุปไซสองอันแล้วก็เขาก็เอาไซาแจกซุปต่อทั้งกลอนายกำนาจอนะแล้วเขาก็ลินนะนะเออมันเป็นเกมมันมีเกมแลมโบเกยมยิงยนเกมมาริโอเกยมยังต่างๆนะนะแต่เก่าเออเพดืดอทันคือสิเข้าใจเกมนะฮันแหละวันนี้มีไอค้นหนึงเนาะเราเป็นทหารเนาะเราก็สิตอนนั้นอายุเราก็สิดุเลเราเขาเดียวกับไอตอนนี้เนาะอายุสาวปลายปีแหละเราก็เลยหั่วขายเกยมให้พวกไอเนาะเราขายให้พวกไอท่าน,นั้นสามสิบพันเนาะ สามสิบพันมันเป็นเกมจีนหรอเกมของจีนบันี้ไอ้ก็อยากได้เนาะเดี๋ยวขอมที่ว่าเขาเขาไปเต้บ้านอยู่ในขายแล้วเขาไอ้เห็นเราลินไอ้ก็มาไปเบิ้งไปเบิ้งนะเราก็เลยว่าไอ้สืบต่อบ่นไอ้สามสิบพันไอ้สิขายไอ้ก็อยากได้เนาะไอ้กระเมื่อกับมัวรึกษากันบันี้มัวไอ้พอแม่เพิ่นกอคนมีเงินเนาะเพิ่นก็เลยไปขอเงินในแม่เพิ่นได้สิบห้าพันเนาะแล้วเพิ่นก็บอกไอ้ออกคนละเคิงกันสิบห้าพันอ่ะนะไอ้ก็เลยประคองเงินในเมย์ไอ้เมย์ไอ้ก็หายไอ้แล้วแบบ บ่ย,ยากให้ซื้อจังไหมฮะนะฮาก็บ่มีเงินนี่เฮาวถูกเขาอยากไอ้ก็เลยอยากได้แห้งแล้วบ่นี่ขั้นขั้นมูซื้อฮันเดี๋าายวไอ้สุบินลินของเขาอย่งนะี้นะไอ้ก็เลยเอาเกลือตุ้นเมไอ้ซื้อให้แต่เก่ามันจะมีดอกเกลือพ่นเบิร์ดกับคอนเบิร์ดสีดำมาเด้ออ่ามันจะเป็นขาวดำในทุกคนเกลือพ่นเบิร์ดเออขาวดำมาแหละไอ้ก็เอาไปขายไปขายให้มู ขายได้ซิมหาพันจักเมสือเท่าไดบุหูตั้น่ะไอหูแต่ว่าไอาคายิ้มหาพันพ่อสิือเท่าไดกระยาบบุเกียวสือเป็นแสนกับบุเกียวไอค้ายิ้มหาพันไอก็เอาไปขายได้เงินมาซิมหาพันออกเ,อเงินกับมูแล้วกับพี่สือเกมน้ำไอ้นะไอน้น่นก็หัวเกมมาให้เอามาให้วันนี้ไอก็เป็นลินยูื่นมูไอแล้วเป็นลินนั่งลินเกียวโอ้ลินม้วนกันน่ะลินติดแทติดว่าจนบุก,กิดเขากินน้ำลินเบิดมือเบิดเวนเบิดมือเบิดเวน ลินแล้วมันนี้บ้านก็บอไปเตะใช่หูเหียนบางมือก็ขาดติดแหงแล้วอ่าว่าจะแจงมาปรับกอมเนไปห้ากันลินแล้วสองเสีย่ยวย,าย,ายา่าๆลินลเอาคนกินมากินขเขากับอบลเลยบอกไปใช่อเอาไงยๆคือจนขี่ขานไปเหี่ยวเงวียวจนสะใจจนอยากเอากระตุกมาตังไว้แล้วกัน <c oughs> ลินติดเกมนักแล้ววันนี้ติดเกมนักแล้วมีมือหนึ่งวันนี้เข้าลินไล่ไล่ลินไล่ไล่แล้วนะจอมันเสื่อม เราหลอดผาาสีหน้าจอหลอดผาามันตกนะมันก็เป็นผาาขาวดําเลยมันบ่มีสีสันนี่จังเลยแล้ววันนี้แม่แม่มูอายเพิ่นสิเปิดเบิ่งโทรทัศน์ยังแล้วเพิ่นเห็นผาามันจอมันเสื่อมมันตกลงอย่างเงี้ยนะเพิ่นก็เลยหายเพิ่นก็เลยเศร้าใหห้ยุดลิ่นเกมหน้าจอโทรทัศน์มันเพลยังนะเฮ็ดให้หลอดผาามันเสื่อมบโมไฮลินเพิ่นก็ห้ามอายห้ามอายวันนี้พวกอายก็บดลิ่นเกมมือ1 2มือแล้ววันนี้5บอลลิ้นแล้วงไว้แล้วบัดนี้สิไปลิ้นอยู่ไสดีเนาะบัดนี้ พอดีบังเอิญมีมือหนึ่งเนาะสวงนะฮะน้าสาวอ้ายเนาะน้าสาวอ้ายนองแม่ของอ้ายแถนนี่แหละเล่าเนได้ไปอนามบานพัวเล่าเนาะไปเบิดขอบครัวแล้วก็ล็อกเฮือนไว้แล้วก็พาให้ขอบครัวพวกอ้ายเบิ่งนะเบิงบ่ง,ง,ง <S <S เฮือนเบิ่งซ่านให้ยังไงอ้ายก็เลยขึ้นออกก็เลยว่าเออขันมือแร้งนี่เขาไปลักหลินเกมยื่นน้าสาวกูเด้อบอกกูโมูนะเออโอเคตกลงกันประมาณสี่ฮาโมงแล้ววันนี้พวกอ้ายก็ขี่รถทีไป ไปทางลางา่างบ่าในยันเมอายเห็นในอยันคนอื่นเห็นแล้วเอารถถีบไปเสื่องไวอยู่อันนั้นน,น้องซะมันน้องซะมันก็มีหนามส่วนในยามผลเอาไปทิม้มลูกน้องสะรถถีบมเสื่องไวอย่างคนเห็นล้วกะ็ไปทางล่างบาาแล้วก็งัดเฮื่อนเรางัดประตูจังงัดและซองเสียวงัดจนเขาได้เขาได้ล้วก็ปดเกิบเขาไปในเฮื่อนเสืองไวอัดประตูเห็ุคือเก่าแบบวิ่งยังเกิดขึ้น,ละ,น,นละเฮื่อนตัอโอก,ก่อนเฮื่อนอาซาอ้านเป็นเฮื่อนซองสัน่นมันเป็นเฮื่อนอ่ะทั้งรูมันกอเป็นเฮื่อนกอเทิองอันเป็นไม้ อ๋อ้ายก็ข้นไปลินโทรทัศน์อยู่ทั้งเถิงเนี่ยข้นไปหลินและนั่งลินเกมแล้วลินไปลินมาแล้วบันนี้มูออ้ายมันปวดเงียวมันปวดเงียวมันกะยางลุกขืนยางปกติเหรออันนั้นเพราะว่าเฮื่อนอา้าอายมันอยู่ทางล่างเฮื่อนอ้ายเนาะเฮื่อนอ้าอยอยู่ทางน้าเนาะแล้วบันนี้ วันนี้มันก็มีปงเอี่ยมเราทางหนาเฮือนเราเป็นปงเอี่ยมกระจกนะเป็นแวนกระจกกระจกวันนี้ขันเขาให้ยางใกล้ไปเนาะขันเขาแนมขึ้นมาจากจากทางหนาบานเนี่ยนะแนมมาจากเฮือนไอข้าวกะซีเห็นเนาะมีคนยางใช่เนาะมูวยมันกับยางไปยางมากและไอโบมันว่าเฮ้ยนะบักห้ามึงมึงยางมึงก็กลมเนี่ยจะได้คนเห็นโอ้ยนะวิไปเห็นเดี๋ยวมันมันขำมันมืดแล้วเนาะพวกกันยางไปซิวๆแล้ะไอโบ่มันเึือ่านเพลนเนาะพวกกันยางสิวๆยางแล้วกันลินลินคือมีคนยางใกล้มาเฮือนปั๊บ ไอ้ครับหมอดเกมหมอดไวแล้วก็ปรีก่าวว่าคนยิมีปับเขายางกายของไอ้กระลินต่อเฮ็ดแบบนั้นและเฮ็ดแบบนั้นจนประมาณมือหนึ่งซองมือแหลพะพอดีมีมือหนึ่งมีมือนึงบังเอิญครเป็นมือซ่วยของไอ้เลยไอ้กระลินแบบเก่าตามปกติหลังงานเื่างันเขาไปลินปกติมือไอ้กันยางกลายไปใกล้มากคือเก่าแหละแล้ววันนี้พอดีตอนนั้นเวลาประมาณสี่หรือห้าโมงนี่แหละพอดีมีหนองส้าไอ้เห็นมันมาดังไพ่หนึ่งเขามันยืนอยู่รังบาน แล้วมันเหลือกแนมไปเห็นพวกมูไอ้มันยางกายยางกายบนกระจกบนปุ่ยหย่อมเป็นแวนมันเห็นเงาคนมันก็เลยแลนไปบอกแมไอพ่อไอ,อว่ามีคนขี่ลักขืนเฮือนเ้าต้องบอกคนขี่ลักแน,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 น่นอนเนื่อนเฮือนบดุลย์คนอยูเนาะมีโจนขืนเฮือนโจนงัดเฮือนเขาก็ไปบอกวันนี้เข้าก็ซุบซิบกันนะพวกไอยังบูหัวได้ยังนางลิ้นเกมเซย์วันนี้พี่นะ่ะบ่าวไอฮันเราเป็นทหารเรามาแต่ยิงนกยิงนูกับมูเราสองคนเราก็พายปืนพายปืนมาพิเรายางกายเฮือน พอดีพอไอ้ก็ไม่อายก็เอิอนเราว่ามีโจรขืนเงือนโจนขืนเราบ้าเขาก็อ้อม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 มันไปใส่บะไรเรามีโจนตั้งเงือนอ้อมสาบานกับเฮมาอ้อมเพือนบบจักรนบ่าวอ่อยกันแน่ปืนใช่ไหพวกเอี่ยมถือมีมีปืนมีชัางนี่อไอ้ก็ไปซองเบิ่งทำอันเนาะมันเป็นลองใหม่เป็นลองเป็นลองเป็นซองไอ้เป็นซองบึ่งเยอะเอ้ยบึ่งคนอ้อมเพือนเป็นซี่ปลายคนเหรอ มีแบบสไนเปอร์แบบคือสยิงโจรเลยนะเนบะไอ้แห่หายแม่นปืนนี่เราเพิ่ดไปยิงนกยิงนู้ควมแม่นนี่พวกเล่งใส่บนปวกเอียบโอ้ยไอคิดว่าตายกลางเลยจะได้กระตายกลางเลยขั้นเอาบุมอบโตนี่เขาถึงยิงเลยเขาแต่ว่าเขาเป็นโจรเขาเสียหน้าในปรึกษากับหมู่ไอ้ตกใจละยานสันแหงแล้วเห็นเราได้ปะเนี่ยเขาไปบอกเขาดีๆบอกโอ้ยคึดนไล่แล้วเัมนนี้ซับซ้อนแล้วตอนนั้นผ่านไปประมาณสองสามนาทีเขาก็ห้องก้นดันแล้วเขาเขาก็เริ่มงัดเฮือนเข้ามากกักกกักกกักทั้ง่าง ใจเต้นแหงเขื่นแตงเขื่อนคันนึงยกมือบริโภยับพ่อแม่ข่อยเองพ่อแม่ข่อยเองแม่อายก็ย่อมือคืนไปซั่งมึงลงมานี่อายลงไปปับดึงหัวอายดึงหัวอายลากมาคว่ำที่ว่าหนึ่งมาแล้วก็อยากสร้างซ้อนเฮาอยากแสดงความผิดชอบอยากอยากตีคนอื่นเห็นแน่ว่าเฮาเฮ็ดผิดอีหยังนะเพราะมีเอื้อยมีหนองมีชาวบ้านมาเบิ่งเด้เฮ็ดให้อายลาบอีหยังแหละแล้วก็อยากหายแน่นอน เราก็จับไปค้านมาปั๊บมีทูอ้ยแล้วก็ตีย๊ยนไแปะ๊ะผ้าผ่านเสกน้๊ายพัสดุาอา้ก็เออเออแห้งกันได้แม่แม่ตีตัวหนึ่งโอ้โหผรู้สึกว่าแห้งกันแป๊ะแป๊ะแปะ,ปะ,ปะ,ปะออกหอนบิ่ดกน้นไอแดงบิ่ดมูอไอ้มาขึ้นจีนหัวคอนบักบักฮาเดียวแะไรบักท่าแหละเอี่ยมันเบิ่งคลิปนี้มันคือสิหัวขนาดั่นแหละมันกะหัวค้อนไอ้น่ะพ่อแม่ไอ้ก็ พ่อไม่อายกับบตีเพิ่นเนาะเนี่ยเพิ่นกับเป็นมูอ้ายเป็นคนอื่นนะนะค่ะสิตีมันกับบดถึกเนาะตี้ก็ต้องตีอ้ายเนาะเพราะว่าอ้ายเป็นคนนำพามาเนาะนเพื่อนพี่น้องอ้ายจังแต่อ้ายกับบอกมันแล้วว่าย่างนายฆ่านเอาให้กลมเอามันกับบัพังความอายเนาะความผิษเป็นน้ำมูอ้ายเต็มๆเนาะแต่ก็เป็นน้ำอ้ายน้ำเลยเนาะโอ้ยตอนนั้นมาวันนี้อ้ายกลนแดงแล้กลนแดง กูแดงแม่ก็หามบอยเป็นลินน้ำกันเด้อบอยเป็นลินน้ำกันจ็กเถื่อป่ะนี่เกมน่ะให้ทุบทิ่มพศันต์กะให้คลายใส่สั่งๆบอยเป็ลินแบบนั้นมาพอแม่อายก็สั่งซอสอายไลน์ละอายก็เลยตัดชินใจนับแต่ละมากอายก็บุหรี่เกมนั้นเลยก็เศร้าเลยป้าเกมนะให้มูอายเลยไอ้ยลาบเลยจือเลยตอนน่ะแต่ยศหัวนะตอนน่ะขันหมูอายเห็นคลิปนี้มันก็เิียวหัวขนาดแล้วก็เรื่องนายวัยเด็กน้องคนขี้ดื้อผู้ใด้กระมีนอกๆเพื่อนๆน้องๆผู้ใด้เบิ่งคลิปนี้ก็ บางคนอาเป็นแบบอย่างเนาะถ้าสมมติว่าอะพวกไอ้ขาดสติเนาะหรือว่าพวกไอ้สินแลนนี้อยังนี้หรือว่าพวกไอ้เฮ็ดอยังบุถือบุตรองนะหรือว่าเขาบังเอิญไปเห็นเน่ยเขายิ่งหรืได้เขาคือเ้าเป็นโจรได้เขาบอกเลยว่าได้ว่าเอือยว่าน้องเนาะเขาก็บงหูเนาะแนวเขื่อนบบมีคนอยู่เนืะกระไซกระแจเนาะแล้วก็มีคนยางถ้าเขื่อนเพ้นไปเพ้นมาเนาะเขาก็ต้องว่าโจรว่าต้องขี้รักยังอยู่แล้วนะครับเกือบตายเนาะขันอ้ยบสารภาพก่อนโบยอมมือคอสารภาพเหมือนโอ้ยมัน จะเขาสียิ่งจะเซียแนวได้เลยเนาะขันพวกไอแลนด์นั้นมัน,ม,นมันก็เป็นส่วนม,นม,มนึนเหมือดแน่นอนซีฮามงมันก็เลยมึนเหมือดขันบ่อยสมว่าใครประตูรแหงมขับปลาเลยนะหัวไ้เขาบูว่าเป็นหลูกเป็นลานมาเขายิงเนาะใต้ทิมซื้อเนาะก็ถือว่าอากาต้ชื่นใจถือต่องเนาะเหมือนนะถึงสีเจ็บกับยอมเนาะอ่ะโอเคเนาะถามเพื่อนน้องๆมีเรื่องเล่ายังอยากจะมาเล่าอยากจะมาแนะนำกระทักทายห้าไอ้ได้เนาะอาจจะทิมอ่าเฟซบุ๊กแล้วก็บล็อกแอปใต้ลิงก์คอมเมนต์ไอ้เนาะ เพื่อมีเรื่องรหลอย,ย่ามาแสกะทักมาอายได้เนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้มีประมาณเท่านี้น้องๆเนาะพังเพื่อความบันเทิงเนาะเจอกันคลิปหน,น้าเนาะบ๊ายบาย